สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาทำสวยที่ HALO CLINIC ค่ะ เข้ามาถึงคลินิกนะคะ ก็บอกเลยว่า feel เหมือนคาเฟ่สุดๆ มีน้ำให้เราเลือกมีน้ำผลไม้ชากาแฟเลือกได้เลยนะคะ บรรยากาศในคลินิกก็คือสะอาดสะอ้านดูดีสุดๆเลย นี่แล้วก็จัดน้ำแอปเปิลไปหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ไปพบคุณหมอค่ะ เพื่อประเมินนะคะว่าเรากังวลจุดไหนแล้วก็ควรทำอะไรค่ะ วันนี้นะคะครีมกังวลเป็นเรื่องริ้วรอยค่ะ ระหว่างคิ้วหน้าผากแล้วก็หางตานะคะ และอย่างจะสังเกตได้ว่าครีมเนี่ยมี fat ตรงบริเวณแก้ม คุณหมอนะคะ ก็แนะนำให้ครีมทำเป็นโบท็อกซ์ริ้วรอย แล้วก็สลาย fat ตรงบริเวณแก้มนะคะ ซึ่งคุณหมอดูแลดีมากๆเลยค่ะ มือเบาสุดๆเลย แล้วก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ คือริ้วรอยหว่างคิ้วหน้าผากแล้วก็ตรงหางตาเนี่ยหายไปเลยค่ะทุกคน ส่วน fat นะคะก็รู้สึกว่าหน้าเรียวขึ้นมาก ผลลัพธ์เนี่ยดีสุดๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมตามมาที่ HALO CLINIC ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ